สวัสดีครับ วันนี้ผมต่อต่อเจริญยนต์นะครับ พาทุกท่านมาชม Isuzu สองสี่ศูนย์ โรโบคอป หกล้อดั๊ม ตัวนี้ผมทำเป็นสีน้ำเงินให้นะครับ ผมเอาไว้ให้คุณลูกค้าเรียกเงินเรียกทอง ขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ ด้านหน้านะครับผมบริเวณแก้มนะครับ ซี่ด้านหน้านะครับ กระจกนะครับ ไฟนะครับ คอประตูนะครับ มือจับนะครับ ผมใส่เป็นชุดแต่งให้นะครับ ก็เป็นชุดแต่งเงาครับ เวลาขับก็จะดูโดดเด่นนิดนึงนะครับ งานเหล็กนะครับ ผมงานแชสซีนะครับ งานเหล็กต่างๆ ผมฉีดพ่นสีดำให้กันสนิมนะครับ ตัวนี้สีที่เราใช้เป็นสีเกรดดีนะครับ ผมก็อายุการใช้งานนานนะครับ กระทะล้อนะครับ ผมผมฉีดพ่นเป็นสีเทาให้นะครับ ระบบดัมนะครับ เป็นระบบเบรกนะครับ เวลาดัมใกล้ๆจะดัมสุดเนี่ย มันจะค่อยๆเบรกก่อนนะครับ แล้วค่อยลงสุด ก็ช่วยลดแรงกระแทกครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบต่างๆ ให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น อาจจะดูมัมแมมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ย เราก็จะทำการเก็บงานให้เก็บทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็เช็คนะครับ test ให้เรียบร้อยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็เข้ามา test เข้ามาลองเครื่องยนต์กันดูก่อนได้นะครับ ยางนะครับ ดอกยางได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังเอาไปใช้งานได้อีกสักระยะยาวๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เก้า สอง สาม นะครับ เบอร์ของต่อเองนะครับ ผมต่อฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ต่อเจริญยนต์ด้วยนะครับ เวลามีรถใหม่ๆนะครับ หรือคลิปใหม่ๆอัปเดตจะได้กดจะได้ขึ้นเป็นแจ้งเตือนให้นะครับ ในที่นี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมต่อขออภัยพี่ๆและลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ผมต่อสวัสดีครับ